กับข้าวนะครับทุกคน จะไปซื้อกับข้าวกิน ยายโทรตามมาให้เก็บมาเก็บเห็ดปวก อ๋อ อ๋อสาวเปียเพิ่งจะได้กินนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับใส่กางเกงขาสั้นมาเลย รองเท้าบูทก็ไม่ได้ใส่ กำลังจะไปซื้อกับข้าวครับยายโทรตาม ผมนาพอดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไร่มันที่บ่าวไทยกับสาวเปียปลูก ข้างหลังครับ ก็จะเป็นนาข้าว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สามเหมือนเดิมนะครับ เดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้หมายที่มาเก็บเห็ดก็ <coughs> เป็น ไร่นาสาวเปียครับผม ไร่นาของยาย กำลังจะออกไปซื้อกับข้าวครับยายโทรตามมาเก็บเห็ดปวก ยายบอกได้แกงนึงเนี่ยแหละครับ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปเอา พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้ไปหาเห็ดด้วยครับ พอดีเลย มีคลิปลงพอดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ไร่มันนะครับ ตรงข้างหน้าตรงนู้นจะเป็นไร่มันบ่าวไทยนะครับ ที่บ่าวไทยกับสาวเปียปลูกไว้ นี่จะเป็นไร่ข้าวครับ ของตาของยายเนี่ยนะครับ ไร่ ตายายของสาวเปีย น่าจะได้แกงนะครับทุกคน เอาละครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ไปรอลุ้นกันเลยครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะได้เห็ดปวกพอแกงหรือเปล่า ไปกันเลยครับ อ๋อเห็ดปวกครับทุกคน
เห็ดปวกไฟหรือว่าเห็ดปวกฟานค่ะ
ที่ไรสาวเปียครับ
ตรงนี้ออกประจำค่ะ แต่ว่าสาวเปียมาไม่เคยทันเขาเอาก่อนหมด
อ๋อ ดอก
นี่มาดอกเล็กนี่บ่าวไทย ดอกตูมค่ะ
คงได้ถ่ายกันยาวๆเลยละครับ แถวบ้านครับ ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียกำลังจะไปซื้อกับข้าวนะครับทุกคน จะไปซื้อกับข้าวกิน ยายโทรตามมาให้เก็บมาเก็บเห็ดปวก ป๊าด แล้วสาวเปียเพิ่งจะได้จิ้มกับเขาเนี่ยแหละครับ ไหนมุมมาครับทุกคน ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับ ใส่กางเกงขาสั้นมาเลย รองเท้าบูทก็ไม่ได้ใส่ กำลังจะไปซื้อกับข้าวครับ ยายโทรตาม
อยู่ตรงหัวนาค่ะ
อยู่ตรงหัวหน้าพอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่มันที่บ่าวไทยกับสาวเปียปลูก ข้างหลังครับ แล้วก็จะเป็นนาข้าว
โอ้โห ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ
ดูครับทุกคน ได้แกงแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ดอกละคำเลยครับ น้องกำลังบานเนาะ
ค่ะ เมื่อวานนี้น่าจะแบบตูมเลยค่ะ
โอ้ถ้ามาเมื่อวานหรือสักตอนเช้าเนาะ
ค่ะ
ตอนเช้ามืดนะครับ ถ้าไม่เห็นก่อนนะกำลังดีผมว่า โอ้ยอย่าลกมาครับ ให้สาวเปียเก็บเอามาให้ดูครับ เห็ดปวกอะไรนะสาวเปีย
เห็ดปลวกไฟค่ะ หรือว่าเห็ดปลวกฟาน
ฟาน ฟอฟันสระอานนอหนู
ค่ะ
เห็ดปวกไฟหรือเห็ดปวกฟานครับผม บ่าวไทยก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินนะ เคยแต่เห็ด เคยกินแต่เห็ดปวกน้ำแก่ง แล้วก็ เห็ดปวกขาวหรือเปล่า
ใช่ บ่าวไทยกินแต่เห็ดปลวกน้ำแกงกับเห็ดปลวกขาว
เห็ดปวกจิก
ใช่ค่ะ ยังไม่เคยกินเห็ดปลวกฟาน หรือว่าเห็ดปลวกไฟค่ะ
ดูครับทุกคน ได้แกงแล้วครับ โอ้ยมีเห็ดแดงด้วยนะ
<laughs> ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็น
มีอีกไหม
เป็นป่า
มีเห็ดแดงนะครับทุกคน
น่าจะหมดแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคออ่า เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะครับทุกคน เป็นไร่ ไร่มันบ่าวไทย โตแล้วครับมัน นี่ก็จะเป็นนาข้าวครับ ตรงนี้เป็นนามันยายครับ นี่เป็นข้าว
ข้าวไม่สวยเลยค่ะ ปีนี้
ข้าวปีนี้ไม่ค่อยสวยเลยครับ มาครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดเจออีกก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอแล้วก็จะปิดคลิปเลยครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ นี่ครับผลงานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ ผลงานตอนเย็นครับทุกคน ได้กับข้าวพอดีครับ ได้แกงหน่อยนึงเนี่ยแหละครับทุกคน เห็ดปลวกไฟหรือเห็ดปลวกฟานครับ บ่าวไทยก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันครับ แต่สาวเปียว่าอร่อยครับผม พอได้แกงหม้อนึงครับทุกคน ยายโทรตามไป มาปิดคลิปที่บ้านแล้วครับทุกคน พอดีครับ มีลงมีคลิปลงพอดี พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียว่าจะไม่เข้าป่านะครับทุกคน ก็ฝากติดตามรับชมคลิปของบ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นมะรืนแหละครับ บ่าวไทยกับสาวเปียจะได้เข้าป่าเหมือนเดิม พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้เข้าครับทุกคน ก็พอดีครับ มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้หายคิดถึงกันครับ คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคน เห็ดมีหมู่เดียวครับ บ่าวไทยกับสาวเปียไปเดินเลาะหาดูก็ไม่มีครับ คลิปวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ครับทุกคน วันที่สามนะครับ เดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็เป็นวันเดียวกับที่บ่าวไทยลงคลิปเห็ดถ่านนะครับ ตอนเย็นครับ ไปได้อยู่ไร่สาวเปียครับ ไร่ของยาย ได้แกงเนี่ยแหละครับ ดอกก็กำลังอ่อนๆครับ เพิ่งเริ่มบานครับทุกคน ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ